พ่อใหญ่บุญศรี
ฮะ
เอาน้ำไม่สมใส่หม้อไว้ถ่าข่อยในเด้อข่อยไปซื้อปลาแป๊บเดียว
เออเออเออ
เอา พ่อใหญ่บุญศรี
อืม
มาท่านได้ได้น้ำไม่สมไม่ใส่หม้ออยู่นั่นน่ะ
บ่แล้วออกบ่ทันหมด
คนนี้หยังเฮ็ดจังซั่นมันจะได้กินบ่มื้อเนี่ย มิแต่เป็นอุ้ยเว้าบ่รู้เรื่องอีหยังเนาะเฮ็ดจังเสียเฮ็ดจังเสียเฮ็ดจังเสีย เฮ็ดจังเสียมันคือคอยแล้วไว้เนี่ยเนี่ยจังเสียจังเสีย เนี่ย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 เห็นบ่เฮ็ดจังซี่ คนนี้ยังไม่ขี้ไล่ค่ะขี้ไล่แน่แต่เกิดเป็นคนเนี่ยนะ เฮ็ดตัวนี้ฮอดสามปีมันสิได้กินบ่นั่นน่ะ
โอ้ยข่อยทำท่าซื่อๆดอกว่าเจ้าสิทวงข่อยบ่